ขอบคุณค่ะ
Säga ขอบคุณครับนะอีฟ
ขอบคุณค่ะนะอี
นี่ตัวเอง นี่ตัวเอง
นี่กูเอง
ไม่ใช่กูเองตัวเอง
เอง
Inte skrika. Mm. อาเซ
Titta där borta.
อืม วิ่งวิ่ง vinka till นาอีฟก่อน
Det skugga.
vinka vinka vinka
Sladdrig.
หอมหน่อยหอมนาอีฟหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย คิดถึงนะ
Ni grät ni. Vänder jag om, mamma.
ไหนคิดถึงนะ säg till นาอีฟก่อน Säg till นาอีฟคิดถึงนะ คิดถึงนะ คิดถึงนะ เอาเร็วๆเดี๋ยวเขาไม่ให้อีกนะ เงิน
Ta ner armen.
Nej, om hon vänta. Hon kommer inte ge pengar annars. เอาสิคิดถึงนะ
คิดถึงนะ
คิดถึงจริงๆ
Öppna ut. Kapa, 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 kapa.
ใช่เหรอ ไม่รู้แม่ไม่รู้นะแม่ไม่เคยต่ออันนี้ อันนี้อันใหม่นะ ตุต่อสักสองสามครั้งได้แล้วใช่ไหม
Ja.
แม่ซื้อมาจากร้านมือสอง10 โครนพะนะ
สองสี่
มาแพง
สองสี่สองสอง
ใช่เหรอ อืม ต่อเก่ง อันนี้มันชื่ออะไรอะตุ
Det är fire truck. Fire truck.
อ๋อฮะ fire truck นี่แม่นะอ๋อฮะอ๋อฮะ
Fire truck.
อือฮึ
De pratar thai.
Nej.
Ser du att de pratar thai?
De pratar engelska, tror jag.
Nej, thai!
De พูดไทยอย่างนี้เหรอ เหมือนมาม่าอย่างนี้เหรอ พูดไทยเหมือนมาม่าอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ อันนี้ชื่ออะไร
Mikrofon. Det är mikrofon bara.
Megafon menar du?
Mikrofon, ja.
อ๋อ แล้วอันนี้ชื่ออะไร
Det
อันเนี้ย
är
เนี่ยเขาชื่ออะไร
polis.
อ๋อ
Vin.
อ๋อ ทำไมไม่ตอบแม่เป็นภาษาไทยล่ะ รถตำรวจ อันนี้รถตำรวจ รถดับเพลิง อันนี้อะไรเฮลิคอปเตอร์
Helikopter.
อืม พูดยังไงภาษา finska พูดยังไงเฮลิคอปเตอร์ på finska เสร็จหรือยัง
Händer.
อืม det går bra.
Och lite här då.
Ja, det är sista biten. เสร็จแล้วชิ้นสุดท้าย
Och jag vill inte pussla mer nu.
เก่งมาก
Här.
อ้าว กินข้าวเสร็จอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็มานั่ง
จบแล้วอ่ะ
ดูทีวีก่อนนะคะ
เดี๋ยวหมอต่อ อันฟอนส์เนาะเอาอันฟอนส์เนาะ
Fast som en monster.
Inte med monster, med jag vet inte. Dansa, dansa, dansa. ส่งยิ้มให้ยายหน่อยรีที่เข้ามาได้ยาย
<laughs> อ้าวแดนต่อ เอ้ยเพิ่นจากอายเนี่ยนะรู้ว่ายายรักถ่ายคลิปเด้นี่เนาะ
Men slämma det planeten.
อ่ะ ตุหันหน้ามายิ้มก่อนบาทนึง เร็วๆ หวานเก๊กขนาดเบ้ย
Var på Alfons hus, Victor köra helikopter. Kommer du ihåg det? Mm.
Som Alfons gör.
Ja, som Alfons gör.
Vad den här då?
Det är hans helikopter.
Vad den här för något?
Det är hans helikopter.
Vad den här för bräda?
Jaha, du menar, ja det är bräda. Han bygger bräda och bräda.
Och det är ett lejon.
Det är ett lejon. Se, det blev en helikopter. Alfons flyger över djungeln, leker han. Det är mitt i natten.
บาดแปรงฟันก็เป็นนะคะเนี่ย
อ่ะแปรงดีๆแปรงดีๆแปรงดีๆ Inte tugga, bara borsta. ดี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 ทำดีๆ
แปรงฟันก่อนนอน
โอ๊ยตายตายตายคือเฮ็ดแห้งแท้ ทำเบาๆลูกเบาๆบอกเด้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 
เบาๆหน่อย
inte för hårt, inte för hårt.
เดี๋ยวฟันหักนะคะ
Inte för hårt, inte för hårt.
Alfons och borstar upp. Det är Alfons. Här får du.
โอ้อยากเบิ่งการ์ตูนก็เล่น
Tack.
แปรงฟันอย่างรวดเร็วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาช่วยเอามาช่วย เอาอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงข้างบน
แปรงฟันก่อนนอน โอ้เก่งมาก แบบนี้ฟันไม่หลอ
โอ้เก่งมากเลย
แบบนี้ฟันไม่หลอ